ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มจะพามาสรุปเลขลาวพัฒนานะครับ12อาจารย์ดัง นะครับ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่31มีนาคม68ลาวพัฒนาออก556 647ครับเลขล่างก็ออก66เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมากะ แต่พี่น้อง เด่น3 3 3 4 9คะแนนทอกันหาคะแนนทอกัน ครับก็มา4เนาะพี่น้องเนาะ ครับซุ่มแต้มหน่อยได้พี่น้องเด้อ6กะแต้มหน่อย7บ่มีคะแนนเลยมาเนาะพี่น้อง ครับ เอาฉะนั้นในมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยนะพี่น้อง เริ่มจากปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากะ47เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ปู่ให้มานะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูด5กับ7เน้นที่5พี่น้อง5กับ7นะครับ ครับ5กับ7เน้นที่5นะครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องปูเน้นให้ที่57 58 59 56ได้พี่น้องเด้อ ครับมักสอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่9พี่น้อง8กับ9ครับ เอา82 83 84 92 93 94เน้น93 94ได้พี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยปังปัง แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชได้อพี่น้องเด้อ ครับปูโคราชงวดที่ผ่านมากับ47เข้าตรงๆนะพี่น้องโอ้ปูโคราชตัวนี้บ่แม่นปู07ครับเอาบนล่างวิ่งโลด9กับ8เน้นที่9พี่น้อง9กับ8 8 9นะครับ ครับ91 92 93ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อหลัก8กับพิจารณาเบิ่งนำนะพี่น้องเนาะ มักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วได้พี่น้องเด้อ ครับปูกูแก้วบนล่างวิ่งรูด4ตัวเดียวพี่น้อง ครับ4ตัวเดียว ครับ41 42 43 44ได้พี่น้องเด้อ ครับปูเนี่ยไหน41กับ42นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆปูกูแก้วนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดได้พี่น้องเด้อ เซียนขาดปัดเลขวิ่งบ่หลุดได้พี่น้องเด้อ ขับบนล่างวิ่งรูด6กับ4พี่น้อง6กับ4 6 4นะครับ ครับเน้น96 61นะพี่น้องเนอะหลัก4มักเข้ากับเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะคอยเข่าปังๆนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07นี่พี่น้อง ปู07งวดที่ผ่านมากะ47เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่3พี่น้อง2กับ3 2 3นะครับ ครับ39 30 31นะพี่น้องตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู07ขอให้เขาปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูคำชนพี่น้อง ปูคำชนบนล่างวิ่งรูด3กับ6ได้พี่น้องเด้อ3กับ6 3 6นะครับ เอาเน้น36 37 35เนาะพี่น้องเนาะเลขบอลายหางนะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูคำชนนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานนะพี่น้องเด้อ เซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด8กับ3พี่น้อง ครับ8กับ3 3 8นะครับ ครับเน้น53 83 13นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด3กับ4พี่น้อง3กับ4 3 4นะครับ ครับเน้น38 39 48 49ได้พี่น้องเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด2กับ6พี่น้อง2กับ6 2 6นะครับ ครับเน้น03 16 52 62นะพี่น้องเนาะตัวเน้นนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด4กับ5ได้พี่น้องเด้อ ครับ4กับ5นะครับ4 5นะครับ ครับเน้น48 49 58 59ได้พี่น้องเด้อ กัน38 39นะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับเนาะขอให้เขาปังๆนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดได้พี่น้องเด้อบานนี่คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้ม บนล่างวิ่งรูด2กับ4เน้นที่4และพี่น้องเด้อพ่อแต้มเน้นที่4ให้นะครับเนาะ ครับ2กับ4 2 4นะครับ เอาสายวิ่งสายหลุดได้พี่น้องเด้อสูตรเก่านะครับ4 8 4 4 8 4 9แล้วพ่อแต้มเขียน9 4เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเบิ้ลละพี่น้อง ครับกันไว้กับ28 29เบิ้ล44ได้พี่น้องเด้อ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอามาเดี๋ยวพ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่หลายหางเนาะพี่น้อง0นี่บ่มีคะแนนนะพี่น้องเด้อ1ไม่มีคะแนน2มี3คะแนน3มี4คะแนน4มี5คะแนน5มี2คะแนน6มี3คะแนน7มี1คะแนน8มี3คะแนน9มี2คะแนนพี่น้อง ครับฉะนั้นแล้วเด่นสุดเนาะพี่น้องเนาะ4ตัวเดียว รอง3นะพี่น้องเด้อ ครับ เด่น4รอง3นะพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เด่น4รอง3เนาะพี่น้องเนาะ หาผิดพลาดประการใดพอแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำนะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม